สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานก่ออิฐครับ เป็นงานปูผนังภายในบ้านวันแรกครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศครับ นี่ก็กำลังก่อโซนหลังบ้านนะครับ เป็นโซนที่ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ อิฐของเราใช้เป็นอิฐมอญสามรูก้อนใหญ่นะครับ เป็นสามรูก้อนใหญ่ครับ ทีนี้นายช่างก็กำลังทำการก่อขึ้นไปด้านบนนั่นเองครับ ก็ก่อตามเชือกที่ขึงไว้แบบนี้นะครับ นี่ช่างเข้มก็กำลังก่อผนังด้านข้างบ้านครับ มีหน้าต่างบานใหญ่อยู่หนึ่งบานนะครับ มีอยู่หนึ่งช่องนะครับ ที่ช่างอาคมกำลังทำตอนนี้นะครับ กำลังหาเส้นหาลายนะครับ เส้นเชือก เป็นแนวด้านข้างบ้านครับ เหมาสองแผงได้ผู้เดียว ของแท้ ส่วนด้านนู้นครับช่างแม็กก็กำลังทำโซนห้องน้ำนะครับ เป็นวันแรกครับ อิฐมอญก้อนใหญ่ก็จะก่อเร็วขึ้นนะครับ 124 ตารางเมตรครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับ ก่อตามแนวเส้นเชือกครับ สวยงามนะครับ อิฐก้อนใหญ่ครับ ก็ได้ประมาณ 6-7 ก้อนก็มาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะก่อขึ้นอีกแถวหนึ่งด้วยการฝากเหล็กมากุ้งไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศวันแรกสำหรับงานก่ออิฐของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ